สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพา ทุกท่านนะครับ มาสังเกตลักษณะนะครับ ของม้าที่ อีกไม่กี่วันนะครับ จะคลอดลูกนะครับ หรือออกลูก ครับ วันนี้ เราอยู่กับ นางเพชรนะครับ เพชร ก็คือ เอ่อ สิ่งแรกนะครับ ไปไป ที่ เรา สังเกตหรือว่าจะ จำกันง่ายที่สุดนะครับ ก็คือจำวันที่ผสม นะครับจำวันที่ผสมแล้ว นับไปอีกประมาณนะครับ โดยประมาณ สิบเอ็ด เดือน สิบถึงสิบเอ็ด เดือนนะครับ นับไปเลยครับจากวันที่ผสมครั้ง ครั้งแรกนะครับ ผสม พอผสมครั้งแรก อีก ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ก็เอาม้าตัวผู้มาพาน ถ้า ตัวเมียไม่เป็นสัดหรือไม่เป็นฮิตนะครับ ก็นับไปนะครับ รวมกับครั้งแรกก็คือ ประมาณ สิบเอ็ด เดือนนะครับ ทีนี้ อพอ ใกล้จะคลอดนะครับ พอพอถึง สิบเอ็ด เดือนเนี่ย บางคนก็บอกว่า กลัวมันออกตอนกลางคืนนะครับ กลัวมันออกตอนกลางคืน เราจะสังเกตยังไง ก็คือ ให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็คืออยากจะดูตอนมันคลอดนะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ ก็ ลักษณะของท้องนะครับ นี่ครับ ท้อง ใหญ่ แล้วก็พร้อมที่จะคลอดลูกนะครับ สองนะครับ ตรง เขาเรียกว่า กระดูกเชิงเชิงกลางกลางของเขาในเชิงหลังนะครับ เนี่ย ภาษาอีกภาษาหนึ่งก็จะเรียกว่าสวาปนะครับสวาปของ ของม้านะครับ ก็จะเปิดนะครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย คู่นี้นะครับเนี่ย กล้ามเนื้อก้นนะครับ ก็จะเริ่มหายไปนะครับ เนี่ย นี่ ครับ นะครับ นี่เริ่มเริ่มเป็นสันนะครับ หมายถึงว่าเริ่มเปิด ของข้างหลังนะครับ อของ ของเขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นทางนะครับ หรือว่าอะไรมัน จะออกนะครับ ประมาณนี้ผมก็อธิบายให้เข้าใจง่ายนะครับ ก็คือเนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับ จะจะแฟบลงไปนะครับ เนี่ยเนี่ย ก็คือเริ่มเปิดออกนะครับ นี่นี่นี่ เนี่ย เพราะว่าบางตัว ม้าเนี่ย ช่วงช่วงท้องนะครับ ก็คือจะสมบูรณ์ก็คือจะจะกินเต็มนะครับ เต็มก้น กล้ามเนื้อมาเต็ม แต่พอกำลังจะออกลูกนะครับนี่นี่นี่ครับ เริ่มเหี่ยวลงนะครับนี่นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดูที่ นะครับเต้านมนะครับ พอใกล้จะออกหรือใกล้จะคลอดเนี่ยม้ามันก็ต้อง เอ่อผลิตน้ำนมนะครับ จะผลิตน้ำนมให้ลูกม้านะครับ ก็คือเต้านมเนี่ยก็จะ เริ่มมีฐานน้ำนมนะครับ ฐานน้ำนมที่ใหญ่ ที่เป็นพวงนะครับ ที่เป็นพวง เริ่มมีเป็นพวง อย่างนางเพชรเนี่ยก็เริ่มแล้วครับ อีก ประมาณไม่กี่อาทิตย์นะครับ ไม่ไม่ถึงอาทิตย์ก็น่าจะออกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ใกล้แล้วครับ นี่ครับไหนดูดิเพชรอ่า นี่ครับระวังนะครับต้องระวัง เนี่ยเนี่ยเนี่ย พวงข้างหลังนะครับ พวงนมนะครับเขาเรียกพวงนมนะภาษาวัวภาษาอะไรก็เรียกว่าเรียกว่าพวงนม ครับพวงนมก็จะเริ่มออกนะครับ อ่า ก็สังเกตดูนะครับง่ายๆนะครับ อ้าว ไอ้นี่คือเจ้าไว้ ไป เอาคอก ครับ ก็เดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตนะครับ หรือถ้ามีโอกาสนะครับจังหวะดีได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตอนที่ ช่วงคลอดพอดีนะครับก็จะ นำมานะครับ ลงให้ ทุกท่านนะครับได้ ชมกันนะครับ อย่าง ไอ้ไว้นะครับมันออกตอนกลางคืนนะครับผมก็ไม่เห็นนะครับ ตื่นเช้ามาก็ออกคลอดแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้ผมก็มาเฝ้าดูนะครับทุกเที่ยงคืนนะครับสองวันแล้ว เจ้าเพชรเนี่ย นี่นะครับ ส่วนมะลิก็อีก สี่เดือนนะครับประมาณ สี่เดือน ส่วน มุกดาครับ ก็ประมาณสามเดือนครับ สามเดือน ครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสั้นๆ ถ้ายาวไปก็คงจะ น่าเบื่อนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลได้นะครับพิมพ์ ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับอยากถามเรื่องอะไร นะครับ ก็ฝึกม้านะครับ ฝึกม้าได้นะครับ รับฝึกม้าขี่ม้าครับ มีม้าแบ่งปันนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ก็ที่เบอร์หรือจะโทรมาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปลูกของ นางเพชรมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ